ผี ถ้าจะนิยามคำนี้แบบตายตัวคงไม่สามารถทำได้ เพราะตามความเชื่อต่างๆในโลกใบนี้ แต่ละที่นั้นล้วนให้ความหมายของคำว่าผีแตกต่างกันออกไป บางคนก็นิยามว่าผีคือสิ่งที่น่ากลัว เพราะมันจะมาหลอกหลอนในยามราตรี บางก็บอกว่ามันคือพลังงานหลังจากที่คนเราเสียชีวิต บางก็บอกว่ามันคือภาพของความกลัวที่จิตใจของคนเรานั้นสร้างขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก และที่แปลกมากๆก็คือ บางคนถึงกับบูชาและกราบไหว้ผีราวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ตามสื่อต่างๆในยุคปัจจุบัน ทั้งหนังสือ เรื่องเล่าตามโทรทัศน์ การ์ตูน หรือภาพยนตร์ และอื่นๆอีกมากมาย ก็นำเสนอสิ่งที่เกี่ยวกับผีออกมาได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งน่ากลัวที่สุดไปจนถึงตลกที่สุด นั่นเลยทำให้สิ่งที่เกี่ยวกับผีล้วนเป็นเรื่องลี้ลับที่จนถึงทุกวันนี้ ก็ยังไม่สามารถสรุปออกมาเป็นรูปธรรมได้ แต่ถึงกระนั้น ผู้คนส่วนใหญ่ที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ ก็ยังคงให้ความเชื่อว่า ผีมีอยู่จริง และพวกเขาเหล่านั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆ รอบๆตัวมนุษย์อย่างพวกเรา โดยในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับผีตนหนึ่ง ที่ทั้งน่ากลัวและมีความโหดร้ายเฉพาะตัว นั่นก็คือคนตัวแดงจากเรื่องตามล่าศพสยอง เหตุที่ถูกเรียกว่าคนตัวแดงนั้น เพราะตัวของเธอถูกย้อมไปด้วยเลือดทั้งตัว จึงทำให้ถูกเรียกว่าคนตัวแดงนั่นเอง และการมีอยู่ของคนตัวแดงนั้นทำให้ตัวละครในเรื่องต้องพบเจอกับนรกอันแสนโหดร้ายตลอดกาล หากไม่สามารถตามหาชิ้นส่วนของศพตามที่ต่างๆในโรงเรียนได้ จึงมีกฎอยู่เก้าข้อให้ปฏิบัติ เพื่อให้หลุดออกจากหลุมนรกแห่งนี้ ดังนั้นคลิปนี้จึงเป็นเหมือนการปูพื้นฐานให้คุณผู้ชม ได้รู้จักกับคนตัวแดงมากขึ้น หากพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ กฎข้อที่หนึ่ง คนตัวแดงจะปรากฏตัวในอาคารเรียนหลังเลิกเรียน ราวกับเรื่องเล่าตามโรงเรียนต่างๆ ที่ผีมักจะปรากฏตัวเมื่อโรงเรียนอยู่ในสภาวะเปลี่ยว ไร้ซึ่งผู้คน แต่นั่นก็อาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมที่แห่งนั้น ถึงเป็นอาณาเขตที่ผีสามารถทำอะไรก็ได้ ราวกับสนามเด็กเล่น และเจ้าของสนามเด็กเล่นแห่งนี้ ก็คือคนตัวแดงนั่นเอง กฎข้อที่สอง คนตัวแดงจะปรากฏตัวต่อหน้านักเรียนที่อยู่ตามลำพัง ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งความเบสิกของการปรากฏตัวของผีเลยก็ว่าได้ หากไม่อยากพบเจอคนตัวแดง ก็อย่าได้ลืมของเอาไว้ในห้องเรียน หรือไปเข้าห้องน้ำคนเดียว กฎข้อที่สาม ผู้ใดก็ตามที่ได้เห็นคนตัวแดง ห้ามหันหลังกลับเด็ดขาด จนกว่าจะออกจากประตูโรงเรียนได้ กฎข้อนี้ก็เป็นข้อที่เริ่มมีความท้าทายเข้ามา ภายในโรงเรียนนั้น แม้ว่าเราจะอยู่คนเดียว หรืออยู่กับเพื่อน หากเจอกับคนตัวแดงแล้ว ก็คงต้องปฏิบัติตามกฎข้อนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ กฎข้อที่สี่ ผู้ใดที่หันหลังกลับ จะถูกฉีกร่างกายเป็นแปดส่วน และเอาไปซ่อนไว้ในอาคารเรียน นี่คงเป็นจุดจบของคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎก่อนหน้านี้ และกฎก็บอกนะครับว่า คนตัวแดงฉีกร่างกายไม่ได้ใช้ของมีคมใดๆมาตัด ซึ่งเป็นการสังหารเหยื่อที่โหดร้ายมากๆ กฎข้อที่ห้า นักเรียนที่โดนคนตัวแดงฆ่า วันรุ่งขึ้นจะปรากฏตัวต่อหน้าเพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาตามหาศพของตัวเอง นี่คงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในตามล่าศพสยองนี่เอง ซึ่งคนที่ตายก็จะมาปรากฏตัวในสภาพที่เป็นผีด้วย กฎข้อที่หก ไม่สามารถปฏิเสธการตามหาศพได้ การขอความช่วยเหลือจากคนที่ถูกฆ่าโดยคนตัวแดง ไม่สามารถปฏิเสธได้ ไม่ว่ากรณีใดๆ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเอกของเรื่องและพรรคพวกต้องร่วมมือกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพื่อตามหาศพในโรงเรียน กฎข้อที่เจ็ด คนตัวแดงจะปรากฏตัวในระหว่างการตามหาศพ จึงเป็นเรื่องไม่ง่ายเลย ที่จะหลุดพ้นออกจากหลุมนรกแห่งนี้ และที่น่ากลัวก็คือ เราแทบจะไม่รู้เลยว่า คนตัวแดงจะปรากฏตัวออกมาตอนไหน ที่ไหน คงต้องอาศัยความร่วมมือจากเพื่อนๆ ในการตามหาศพ เพื่อไม่ให้คนตัวแดงเจอตัว และเพื่อนๆ ก็จะช่วยดู และสามารถบอกได้ว่า ควรหลบซ่อนที่ไหน หรือไม่ควรไปทางไหน กฎข้อที่แปด การตามหาศพจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะตามหาศพเจอ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมเรียกว่าหลุมนรกนั่นเอง ยิ่งการตามหาศพช้าก็จะยิ่งทรมาน เพราะจะติดอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ บทสนทนาเดิมๆ ความกดดันและความผิดพลาดจากครั้งก่อน ก็จะทำให้ต้องระวังตัวมากขึ้น ระแวงมากขึ้น และสุดท้าย กฎข้อที่เก้า ในการตามหาศพ แม้จะตายก็ตายไม่ได้ เป็นธรรมดาในการตามหาศพ ตัวละครจะรู้สึกทรมานที่ติดอยู่ในหลุมนรกนานเกินไป จนอยากฆ่าตัวตายให้มันจบๆไปซะ แต่ก็ไม่สามารถตายได้ และถึงแม้จะถูกฆ่าตายโดยคนตัวแดง ก็จะกลับมาหลูปเดิม เพื่อตามหาศพนั่นเอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกฎทั้งเก้าข้อที่เกี่ยวกับคนตัวแดงจากเรื่องตามล่าศพสยอง ในส่วนของการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้น ผมยังไม่มีแผนชัดเจนว่าจะนำเสนอออกมาแบบไหน แต่ก็วางไว้คร่าวๆแล้วครับ จะเป็นยังไงนั้นก็ฝากติดตามกันด้วย และไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ